ที่มาของน้ำ ได้ยินจากห้องนอน น้ำใสมากเลย น้ำไหลลงมาจากภูเขา ตรงนี้คือจุดบ้านพักนะครับ จากชายแดนเวียดนามมาสามกิโลเมตร ตรงนี้เป็นด่านชั่งน้ำหนัก ทางตรงไปตรงนี้จะไปที่ประเทศลาว ส่วนด้านหลังผมนี้ก็คือประเทศเวียดนามอีกแค่สามกิโลเมตร จากตรงนี้ไปชายแดนเวียดนามแค่สองกิโลเมตรนะครับ สวยดั่งภาพวาดเลย มาจากฝั่งเวียดนามนะครับ อันนี้หลักกิโลที่เริ่มของทางฝั่งลาวนะครับ สวยงามมากวันนี้ มีฝนตกด้วย หมอกก็สวย ดื่มด่ำธรรมชาติไปพร้อมกันนะครับ สวยมุมเนี้ย
แล้ว
เห็นแล้วครับ ถึงแล้วครับ
ด่านท่าเล้า
ด่านท่าเล้าชายแดน
ลาวเวียดนาม
ลาวเวียดนาม
แทงหัวร้อยสี่สิบหก
ว่างัว ควายขึ้นว่า
อ๋อรถคันเมื่อกี้วะนี่
อืม
อ๋อทางหูจักขอไปลิ้นได้บ่ไปถ่ายลักลักไอ้นั่นน่ะลักชายแดนนั่นน่ะ เขาให้เข้าบ่
นี่นักแสดงนี่ย่างไปนี่ก็ได้
เออนั่นแหละ
รุ่นรุ่น